ฮัลโหล
เอ้ยเดี๋ยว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 นี่ช่องกูนะมึงพูดตัดหน้ากูทำไมเนี่ย
ยินดีต้อนรับ อ้าว เอา เอาพูดก่อนเอาชิบหาย
ตายแล้ว คัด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  เฮ้ยไม่น่าเชื่อตัวเฮียบินได้ เออกลืนน้ำลายก่อนเลยครับเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Sniper Elite นะครับเวอร์ชั่นที่สองนะฮะเป็นเกมที่แจกฟรีนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับผ่านทาง Steam นะฮะกับกระผมนะฮะ Domies Gaming นะครับรับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะและวันนี้นะครับเราไม่ได้มา cast คนเดียวนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วนะครับกับพลังงานเสียงของใครก็ไม่รู้นะครับที่พูดตัดหน้าผมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะแนะนำตัวให้เขารู้จักกันหน่อยฮะ
สวัสดีครับผมโซโนเอเลนกับรายการ Eren Gamecaster ที วี นะครับสวัสดีครับ
จ้านะครับโซโนเอเลนนะครับวันนี้ก็จะมาร่วมมือกับ Domies นะครับในการยิงไข่ท่านผู้นำกันนะฮะ ก็อยาก
โซโนเอเลนผัวเจเลียผัวเจเลียเคยได้ยินไหมเข้าจอนเข้าห้องเลยครับวันนี้จะมาเล่น multiplayer แบบ co-op campaign กันนะครับ
อ๋อก็เริ่มตั้งแต่ภารกิจแรกเลยใช่ไหม
ครับผมเรื่องแรกๆเลยมาเข้ามาครับผมส่งคำเชิญไปแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าภารกิจแรกจะเหี้ยมขนาดไหนนะครับโอเค
เยี่ยมเลยเหรอต้องเน้นว่าเยี่ยม
ต้องเหี้ยมต้องเหี้ยม
จอนเข้ามาเลยครับ
แต่ว่าภารกิจแรกของเราวันนี้นี่เขาให้ทำอะไรอ่ะ
ให้ไปกำจัดอ่าฆ่าคนคนหนึ่งครับ
เขาคนนั้นเป็นใคร
เป็น เป็นเกี่ยวกับที่มันร่วมมือกับกองทัพของฮิตเลอร์ คือนี่เป็นบุคคลที่อยู่ในร่วมกองทัพสงครามโลกเหมือนกันคือเราต้องไปฆ่าเขาอ่ะเออต้องยิงมัน
ก็ ใช่ตามตามในรูปนี้เปล่า
ใช่ตามในรูปนี้นะครับที่ object เขาบอก
อืมโอเคเดี๋ยวผมกดสตาร์ทนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหน้ามันหน้ามันก็โคตรเกย์เหมือนกันนะเนี่ย
อ่ากดสตาร์ทเลยครับ โอ้โหเกย์โอ้ยเกย์
โอ้ยไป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 
ไปไปไปไร้สาระไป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 สตาร์ทเกมนะครับ
อะไรไร้สาระไร้สาระนี่เราต้องต้องเป็นเราสองคนเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเรา
มาแล้วเว้ยตัวแรกเอ้ยตัวนี้ขอขอได้ป่ะ
อุ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
ขอนะ อ้าว
เอาดิ
อ้าว
อืมว้าว
เอาเดี๋ยวมึงแย่งกูทำไมเดี๋ยวกูบอกกูจะขอ
อ้าว
ตายแล้ว
ก็ไม่รู้สินะมันมันต้อง มันต้องรีบยิงเอานะ
อ้าวไปหมดเลยอ้าวไม่เหลือให้กูบ้างอะไอ้มาแล้วตัวนึงขอตัวนึงยังดีวะ เปี้ยงอืมยังไงเรียบร้อย
เนี่ยวะ ไม่ตายผมก็ซ้ำ
แล้วมึงก็ได้คะแนน
ไม่ได้
อ้าวไม่ได้เหรอ
ต้องคนที่ยิงอะได้ แล้วอีกคนหนึ่งก็ซ้ำเติม
ก็ อ๋อเราได้นี่หว่า
โอ้ยกระตุกไอ้เชี่ย โอเคหายละ
เอาไป
เมื่อกี้กระตกบางอย่าง
ต่อไปก็เป็นการเออเข้าบ้านนะ
ไม่ต้องห่วงพวกเราคือพวกเราระดับคอมกากนะครับคอมกากแต่ฝีมือไม่กาก
อ่าเราไม่กากตามคอมนะฮะ
ครับนี่ พี่พี่ดูทางเนี้ยนะมันจะมีคนอยู่
จัดเลยเยี่ยม
<laughs> ลูเกอร์นัดเดียว
น่าสงสารเขานะครับ
ลูเกอร์ headshot ลูเกอร์ headshot ลูเกอร์ headshot ครับลงไปด้านล่างเลยครับ
โอเค
หยิบโมซินขึ้นมานะครับแล้วก็นอน
เอ้ยกูนอนด้วย อ้าวนอนดิเฮียไม่นอนวะ โอเคกูนอนแล้ว
ขยับขยับให้
โอเค
เดี๋ยวรอให้มันเดินมาก่อนผมจะยิงมันระยะสามตัวเลยนะครับตรงนี้
เผาขนเลยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เผาขนที่
เผา
ก็ไกลอยู่นะ
ไกลแต่ผมยิงได้เดินมาดิ ยิงมันทำไม
ขอยิงตัวบนได้ไหม นั่นไงกูได้แล้ว
นั่นไงโอ้โห
ขอยิงตัวบนตัวบนตัวบน
ดูนะครับดมมี่ได้นะครับ
เอื้อ
โอ้โห
ตรงกรามนะฮะโอ้โหเละ
บ้ากามเลยเห็นไหม
เขาเรียกเป็นคนบ้ากรามโอ้โหน่าโหดร้ายอันนี้โหดร้าย ไอตัวกระจอกข้างล่างขอด้วยโอ้นี่ต้นขา
โอ้ทำไมกูไม่แม่นเลยวะ ว้าวสุดยอด
ตานี้ตานี้เป็นตาของเรา
ตายแล้ว
เออ
ใครโทรเข้ามาวะ
อ้าวใครโทรมาอีกอะ
เอ้ย
สงครามมีการโทรมาด้วยเหรออ้าวเหี้ยว่าวอีกแล้วคนโทรมากูว่าวเลยชิบหาย
มีข้อความใหม่เข้ามาค่ะ
หัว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 
ไหนวะ นี่ไง
อืมไปอีกหนึ่ง
กว่าจะยิงได้
Head Shot
กว่าจะยิงได้นะครับอุ้ยว้าว
ว้าวพลาดพลาด
โอ้โหยิง
ไปไปอีกอืม
ยิงผ่านเหล็กรถ ถึงกับยิงผ่านเหล็กรถเลยนะครับ
เอื้อไปอีกหนึ่ง
ด้านบนด้านบน ด้านบนก็โดนไปหนึ่ง สุดยอดเลยครับแม่
ข้างบนข้างบนเคลียร์ยังข้างบนเคลียร์ยัง เอ้ยนี่ไอไอตัวไอตัวนี่
โอ้ใครโทรใหม่ได้ โอเคครับระยะ
ทำไมไม่โดนวะ
โอเคมีคนโทรเข้ามา โทรเข้าโทรศัพท์ผมนี่แหละ
เดี๋ยวนะ โอเค
เอื้อ
ไป
สุดยอดแล้วจะ
เดี๋ยวนะ แล้วใครโทรมาแล้วเนี่ยเออเออ
แล้วจะ แม่
นี่ดูไหม ชีวิตนี้มีแต่การคานอย่างเดียวเลยไปไปได้แล้วไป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 เอ้ยมากี่ตัววะสองตัวป่ะ
สองสาม
โอ้เยอะเลยเว้ย
เรียบร้อยโดนกูแล้ว
เอ้ยอย่าบัง นั่นไงว่าวเลย บังทำไมวะเฮ้ย
อะไรกดกดของ sniper อันนั้นอู้ตุ๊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 
อ้าวเอ้ยเอ้ยบัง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 เอ้ยออกมาก่อนอ่า
ผมได้
เออก็เรื่องของมึง
โอ้งอนก็บอกมาเถอะ
เสียใจแต่ไม่แคร์นะครับ
โอ้พูดอย่างนี้เอาลูเกอร์ไปนัดหนึ่ง
เอออันเนี่ยกูหลบได้หลบได้มาดิมาดิยิงมาดิอ่าเออเอออย่างกับเจมส์บอนด์อ่า อ่ายิงมาดิยิงมาอีก ยิงมาอีก เออเดี๋ยว
อันนี้โดน
อันนี้โดนอันนี้โดน มันจะมีมันจะมีความยำเกรงอะไรกูเลย ยิงก็ยิงอ่ะเอ้ย
อ่า
เราต้องแสดงความเป็น Teamwork ก่อนดิคือพร้อมกันหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
ไม่ได้พร้อมกันเลย
กันลงไปใหม่ไหม
เอ้ยลงไปใหม่อ่ะลงไปใหม่อ่ะลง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  อ่ะลงมาลงมาลงมาไม่พร้อมกูไม่ไปอ่ะอ่ะ พร้อม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามเออเจ้าอย่างนี้สิ แต่ว่ามันเหลื่อมๆนิดนึงนะ ตรงนี้มีใครอยู่อ่ะจัดเลยจัดจัดเยี่ยม
อุ้ย มันบอกว่ามึงมึงฆ่ากูเถอะ
ตรงนี้เอ๊ะอะไรระเบิดอ่ะถ้าถ้าเป็นระเบิดนี่ต้องให้โซโนเอเลนจัดการอ่ะเอาไป
ครับกด X กับ Z เพื่อเปลี่ยนนะครับ
ใช่ตามที่เห็นข้างๆนะฮะ
แล้วก็ F ค้างเตรียมไว้
ตรงนี้ตรงนี้มีเยอะไอ้ขอขอที่กำบังขอที่กำบัง
ก็ ไป in the hole
ขอที่กำบัง ไอ้ทำไมมันมันออกมาก่อน เออ
จะปาระเบิด
เรียบร้อย ตรงไหนอีกอืมตรงไหนอีก page up page down โอ้โหนี่นี่มึงจ่อเลยเหรอมึงเผาขนเหรอ
โอ้มันเผา
เอื้อเอื้อตายไหม ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ไม่ตายก็ต้องซ้ำไม่ตายก็ต้องซ้ำนะครับ
ไม่ตายต้องซ้ำว่ะ ตรงไหนอีกเอาหาซองเลยแล้วทำไมกล้องมันมัวมัววะ
ก็เราโดนยิงอ่ะ
บอกแล้วเวลาปฏิบัติภารกิจให้เช็ดเลนส์กล้องด้วย ไม่เชงไม่เช็ดกันเลยเนี่ย
แม่งเป็น sniper ภาษาอะไรวะ
อืมเช็ดแม่ม ตรงไหนอีกไปที่จุดนั้นก่อนไหมจุดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเห็นมีคนเห็น
ตรง ตรงนั้น
ตรงไหนเอ้ยนี่ไงมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจ่อมันจ่อ
อุ้ยอุ้ย
จัดเลยจัดเลยจัดอืมทอมสันนะฮะ
ทอมสันถือว่าเป็นปืนสหรัฐที่ผมโคตรชอบเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
โดมาละระเบิดผมขอ
โอเคไปวางไปวาง
เราไม่น่าใช้ปืนเดียวกันเลยกระสุนมันแย่งกันไง ทึบวางระเบิด
อืมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นในร้านบาร์ป่ะ ในบาร์ในบาร์มันจะเหมือนมีคนเออมีมีคนอยู่
หึ ป่า มันจะมันจะมีพวกคู่เกย์ไว้ยคู่เกย์นั่งอยู่อ่ะดูดีดิ
อ้าวนี่บาร์เกย์เหรอเนี่ย
เออบาเกย์น่ะบอกว่าเฮ้ยนายอ่ะมีถั่ว
ตายตายพวกเกย์อืม
นี่ไง ซ้ำ
อ้าวไปหมดเลยวะโอ้โห Silent but Deadly อ๋อฆ่าแบบเงียบๆนะครับ ปลดล็อกความสำเร็จไปเรื่อยๆนะฮะ
ไซเลนนะครับ ไปขึ้นไปด้านบนเลยนะครับขึ้นไปด้านบน
ไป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 เราหามุมเหมาะๆกันดีกว่า วิ่ง
ตรงนี้ผมจำได้จะมีคนอยู่ด้านบนนะเท่าที่เล่นมา
ทำไมตรงนี้มันสว่างสว่างจังเลยวะ
ก็ไม่รู้สินะตรงเนี้ยเราก็เอา เอ้ยสวัสดีเพื่อน
อ้าวอะไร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 อ้าวตายแล้ว
โอ้โหอาปากเอื้อตกเก้าอี้
เอ้ยเดี๋ยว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 ดูสภาพศพกันก่อน สภาพศพนี่เหมือนแบบว่านอนหลับแบบว่าไม่เต็มอิ่มนะ ดูดิหลับเลย
ใช่
เออดียังไปอีกหนึ่ง
ไม่เล็ง
ยิงแบบยิงแบบไม่เล็งด้วยนะ
ไม่เล็งอันนี้ไม่เล็ง
ต้องปีนตามขึ้นข้างบนไปหรือเปล่า
โอ้
ใช่ป่ะ
ทางนี้
โอเค
ใช่ใช่ มันจะมีกระสุนอยู่พี่ไปเก็บเอานะด้านบน
ได้เลย
ผม เดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ นี่กระสุนปืนอยู่นี่
อืม ขอเก็บแป๊บ
กระสุนผมเต็มละ
E อืมบวกอีกสี่นัดนะฮะ
อืม
ไอทางไหนวะ ไอทางนี้ดีกว่า
เอ้ย
ไอทางทางนี้ถูกแล้ว
เออ
อืม
อีกละประจำเลยเราพร้อมกันนะ
มึงเมาป่ะเนี่ยพร้อมกันนะ นับ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
เออมันต้องอย่างนี้สิครับ โอ้โห พร้อมกันเลยหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สอง
เออโอ้โห โคตรทีมเวิร์ก
ว้าว
เฮ้ย
ว้าวว้าวของผมเห็นว้าวอ่ะ
เป้าเหรอทำไมเราทีมเวิร์กวะ
อืม
อ่ะ ไม่เป็นไร มาดูตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย รถมาแล้ว เป็นรถอะไรฮะ
โอ้เฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่ครับ
คันแรกนี่เป็นอะไรฮะ
เฟอร์รารี่ตามมาก็เป็นอ่าลัมโบกินี่อเวนทาดอร์
อือหือ
ถุย
รถทหารชัดๆ
นี่หมายพวกเรา
รถทหารเห็นเห็น
อืมรถ
สังเกตเออคนกลางนะ คนกลางคือเป้าหมายของเรานะฮะเอ้ยรถมาแล้ว
คันที่สองรถคันที่สอง
คัน น่าจะเป็นคันที่สอง เอ้ยขอขอด้วย
คันที่สองจำไว้
ขอด้วย ซูมซูมซูม
ที่หนึ่ง
เออ เราเอง นี่เราได้
คันที่สองไม่ผ่านไม่ใช่ไอ้รถบรรทุกคันที่สองอ่ะ
เออ ไม่ใช่หมายถึงรถ หมายถึงรถ รถที่กูยิงเนี่ย
รู้แล้วแต่ว่ามันจะมีรถบรรทุกคนอยู่ประมาณสามคันให้ยิงคันที่สอง
บึ้มแล้ว ก็ยิงมันเลยตั้งแต่คันแรกกันแหละ ช่างมันเนี่ย
นะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เออนั่นก็ออกมา
ออกมาแล้ว เออ เออ จัดเลย จัดเลย อืม ตายแล้ว มาออกมาแล้ว เอ้ยอะไรอะ
โอ้ อะไรขอขอจัดขอจัดรอบนี้ผมขอจัดเลย
โอ้โห ถ้า นี่มันรถถังนี่
รถถังสงครามโลกนาซีซะด้วย
ข้างหลังเหมือนจะเป็นถังน้ำมันนะฮะ น่าจะเป็นถังน้ำมัน
มัน อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ จัดการเลยรถถังอ่ะ กูไม่ค่อยอยากไฟกับรถถังเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูก เฮ้ย โอ้โห บึ้ม
ใช้เวลาเล็งไม่ถึงสองวิ
ทำไมไวขนาดนั้นวะ เอ้ย นี่ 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 เต็มหัวไปอีกหนึ่ง
โอ้ยยิงอยู่ได้นี่ก็ขยันยิงกูจังเลย
นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เหี้ย โอ้โห นี่เป็นตัดขั้วหัวใจนะครับ
โหตัดคู่หัวใจหัวใจขาดเธอไม่ได้อ่ะ
หัวใจขอสารภาพ ขาดเธอไม่ได้
เพิ่นก็เพิ่ง มา
หัวใจขอสารภาพ แหม โชว์เสียงด้วยแหม
เออพี่มาร้องเพลงอกหักทำไมผมก็เพิ่งอกหักมาเนี่ยแต่ไม่เป็นไรผมมีสองดี
อกหักไม่ยากกระตาย อกหักเออไม่ยากกระตาย
อกหักกับสองดีนี่เรื่องใหญ่
อืม เออลืมบอกไปนะฮะ
เอือ
เป็น เออ โซโนเอเลนเป็นพวก เออ โอตาคุด้วยนะ ลืมบอก
ใช่โอตาคุนั่นมันคำด่าเขาเรียกว่าโอตะโอตะเฉยๆใช่มันเหมือนคำด่าครับ
โอตะ โอตะ อ๋อ โอโอตะ แล้วก็คุ
ตะ บ้า
คุ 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 คุ
ไป
คุ
ไปเงียบปากคุ
คุเดี๋ยวก่อนนะ มึงกับกูมาด้วยกันหรือเปล่าวะ ทำไมมันด่ากันวะ ไปไปไปเถอะ ลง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 
เป็นแค่โอตะไอ้นี่ เอ เค บี เฉย
อืม เขาชอบ เอ เค บี นะฮะ นี้บอกไว้ก่อน อ่า
ๆแหมชอบแนวมุ้งมิ้งอ่ะ
มุงมิงฟุงฟริง คุคิงูงี้ก็ว่ากันไป ไอ้พวกข้างล่างนี่มีกี่ตัววะ เล่นแม่งให้หมดเลย ข้าว่าต้องมีอีกเอ้ยขอแบบชาร์จอ่ะมันไปไหนแล้ววะ โอ้ผมวิ่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไวจังเลย ไวจุง ไวจุงเอ้ย มาอีกสองตัว ขอทอมสันหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยหลบ
เอื้อเอื้อ
อืม
เดียง นี่ตัวหนึ่ง
เดียงเดียงเดียง
เดียง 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 ทั้งหมดไอ้พวกเฮียพวกนี้ ไป เอาเฮียกระสุนหมด เอาไปซะแล้ว โอ้ ขอบใจเพื่อนมากช่วยทัน
โอ้ย อ้าวพี่โดพี่โดไอ้ตัวนั้นยัง
โดโด โด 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 เร็ว โด เร็ว
ละตัวละ
อ่า
ค้นละไม่มีอะไร
เอ้ยโดได้ไงต้องเรียกว่า have ดิ
have ฉันต้องการ
ต้อง
have
ต้อง have มาเลย
เอ้ยฉัน I I want the ammo I need some ammo ammo
I want อังโลน้ำมันเตา
เย้ผ่านแล้วจะต่อเลยป่ะพี่
ไม่อะ
เออไปที
ดู
mission อะ
อือหือ
อู้หูห่างกันเป็นคืบ
ห่างกันเท่าตัวเลยเอ้ยแต่ว่า Head Shot เราคะแนนเราสูงกว่านะ
ตายแล้วเราได้เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเองอ่ะอย่างนั้นก็ได้ Head Shot นี่ก็คือเป็นอะไรที่สุดยอดเลย
โอเค นะ วันนี้เราได้ทองแท่งกันหรือเปล่า ไม่ได้นะ
ของแท่งนะเราเก็บกันไปแล้วไม่ใช่เหรอด่านเนี้ย
อ๋อ เก็บกันไปแล้วนะ คือต้องบอกก่อนนะว่าเราเล่นรอบนี้มาสามรอบแล้วนะด่านเนี้ย เพราะว่าเกิด
อืมเกิดจากปัญหา
ปัญหาบางอย่างนะครับ ก็เลย
ทางเทคนิค
ต้องเล่นกันสามรอบนะ แต่ว่าคงจะเป็นแค่ part นี้ part เดียว part หน้าคงจะไม่เป็นอีก กูไหว้ล่ะนะ โอเค
ไหว้เลย
ไหว้
กูไหว้ละอามกูไหว้ละอาม
กูไหว้ล่ะ กูไหว้ล่ะ อ่ะ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนคุณโซโนเอเลนจะมีอะไรพูดไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับสำหรับเกมเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้ผมให้คะแนนผ่านเลยความมันอ่ะอ่า
อ่า
สำหรับวันนี้ก็รายการ Eren Gamecaster กับ Domi Gaming ที วี กับเกม Sniper Elite Part วันอ่า Part สองจะเป็นไงก็ไปรอชมกันนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม อย่าลืม subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับสองช่องนะครับ
ครับ
ก็อยาก
ของ
ติดตามช่องไหนก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะสำหรับ part หน้านะครับ
ครับผม
Domi Gaming ที วี จะ featuring กับโซโลเอเลนอย่างไรนะครับ ก็
พี่เจนแล้วก็มีลูกกันเออทุย
โอ้โห featuring ไม่ใช่หมายถึง featuring หมายถึงเล่นเกมด้วยกัน ไม่ใช่ไปซ้ำกัน
ครับครับ
โอเค
โอ้โหพูดโคตรตรงเลยอะ
พูดตรงไปไหมครับ เออ โอเค อย่าคลิปมันจะยืดยาวไปกว่านี้ พอเหอะ ไป สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า